ของแซ่บตั่วพี่น้อง ได้อันปลาหมึกมาย่างปลาหมึกปลาเวียนอิหยังทั้งหลายแหล่ล่ะ ย่างไฟเตาถ่าน บ้านเทิงๆเนี่ยข้อยก็ย่างอันนั้นเอ้ยข้อยก็อันนั้นตัวน่ะ ข้อยอิหยังก็ต้มข้าวโพดพี่น้องต้มข้าวโพดกับในถั่วดินสุมกันโลดมันน่ะประหยัดเวลาข้อยนะ <laughs> ในถั่วดินแบบของดีเลยได้แบบไปซื้อร้านเอเชียมาเนาะ มันสดนะพี่น้องบ่แม่นว่าเม็ดที่มันแห้งเขาสดๆเลยนะแหมแบบ น่าจะเพิ่งจะเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะพี่น้องเขาก็สิซื้อมาจากทางใดแล้วรับมาจากทางอากาศดีทางฟลอริดอกลีดาเพิ่นบ่ เนาะ แต่ว่ามันอันนี้เอ้ยมือข่อยเบิ่งนี่พี่น้อง แตกระแหงมันไหม้มันไหม้มันกรอบดำเบิดคัน มันคันน่ะนะพี่น้องโอ้ตาย เดี๋ยว มันก็คันเนาะ เบิ่งอันนี้ซะ โอ้ยอิหยังล่ะค่ะแต่เว้ารวบๆใหม่ใหม่สมบ่ใหม่ใหม่ใหม่พี่น้องไหม แล้วแต่สิว่าไปตั่วแล้วแต่สิเฮ็ดไปตั่วเบิ่ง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  เออ โอ้ยเนาะ พริกกัน มันก็คือไหม้แท้หึมันไฟแห้งโพดนั่นล่ะ หาแหลกลาก ไฟมันแห้งโพดบ่เออไฟมันแห้งโพดนะพี่น้อง ไฟแห้งอันนี้ก็สิเป็นการต้มอันนั้นเพิ่นก็ ต้มอันนั้นกัน ต้มในถั่วดิน ต้มในบักถั่วดินกับอัน ข้าวโพด ต้มซ่วมกันโลดอันนั้นน่ะห้อมกันโลดข่อยขี้คร้านอัน <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดหลายเที่ยนะต้มโฮมกันโลดเออบ่ตาอยากหัวคักแท้ อีลุ่มปุ่มเป้าใส่โลด